สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Violet นั่นเองนะครับผมนะ เป็น DLC ของเกาะอะไรวะ คิตาคามิไม่ได้เล่นนานนะ พอดีว่าผมขอบอกก่อนว่าพอดีว่าผมติดโควิดมาตั้งแต่ อันนี้ก็จะ2 อาทิตย์แล้วนะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้แล้ว เพราะว่าติดโควิดเนื่องจากว่า พาอากงไปโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ ตอนเย็น แล้วก็อยู่ห้องฉุกเฉินอะยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยแล้วมันมืดแล้วระหว่างนี้ผมก็ง่วง เลยเข้าห้องน้ำโรงพยาบาล ไม่มีคนเลยนะ ผมถอดหน้ากากเว้ยถอดหน้ากากแล้วก็ล้างหน้า นั่นแหละทำอย่างนั้นอยู่ 2-3 รอบติดโควิดเลย จะตายเลยครั้งแรก ไม่ไหวตอนนี้ก็ยังไม่ไหวเลยเนี่ย <coughs> ขออภัยนะคงต้องอือหือไอแฮมอะไรบ่อยๆอ่ะเจ็บคอมาก เสมหะเต็มไปหมดเลยอ่ะมันเหนียวคอไปหมดเลย โอเคไม่พูดพร่ำนำเพลงละ เราไปลุยกันต่อดีกว่านะ ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเราลุยเนื้อเรื่องกันยาวๆเลยน้อง ลาลาลา เราต้องทำอะไรวะ ที่นั่นเราต้องทำอะไรวะ อ๋อเราต้องนอน นอนพักผ่อนนอนที่ไหนอะ ที่นี่เหรอ ไม่ใช่ที่นี่เหรอ <coughs> โอเคนอน ขออภัยเป็นอย่างสูงนะถ้าผมไอแฮมไม่หึมอะไรอะนะ ขอร้องให้อภัยกันด้วยรีบโดด โอเควันต่อมา morning มิมิก ว่าไง ทำไมเขาฝากมาบอกว่าเขากำลังรออยู่นะตรงที่ของเขาอ่ะ เธอบอกอีกว่า ควรจะรีบมานะอย่าปล่อยให้เธอรอนาน โอเคไป รีบไป ใจแกเรียกเนี้ยไปบ้านแกใช่ไหม จำไม่ค่อยได้แล้วนะอะไรบ้างวะเนี่ย เรื่องมันถึงไหนแล้ววะ <laughs> อ๋อเราเพิ่งเจอไอ้ยักษ์ใช่ไหม และไอ้กิกกี้ก็รู้แล้ว แล้วก็กำลังโกรธเราอยู่ที่เราไม่ได้บอก น่าจะใช่นะ มาพอดีเลยมิมิกโอเคมาแล้ว พวกเราต้องคุยกันก่อนที่น้องฉันจะตื่นนะ ทำไมคุณวะ จะต้องการที่จะซ่อมหน้ากากอันนี้นะแต่ว่า อ๋อไอ้รอบที่แล้วไอ้กิกกี้มันก็ออกมาจากประตูพอดีนี่หว่าใช่ไหม ไอ้รอบที่แล้วอ่ะ ฉันต้องการหาวัสดุอีกอย่างหนึ่งนะถ้าหาก ต้องการให้มันเสร็จสมบูรณ์อ่ะ ได้เลย เฮ้ยถ้ามีเสียงหมาเห่าเข้ามาในไมค์ขออภัยด้วยนะ หมาคนในซอยข้างบ้านนะ ช่วงนี้หมาเป็นหาอะไรก็ไม่รู้เห่ากันละงมไปหมดเลยนะตอนนี้ ก็ตามที่ปู่ว่ามานะเราต้องการคริสตัล คัตเตอร์จากใต้คริสตัลพูลนะ นั่นหมายความว่าเรา ก็จะคืนทำหน้ากากคืนเหมือนเดิมได้โอเค และฉันก็คิดว่า แบบนี้จะทำให้เจ้ายักษ์มีความสุขมากๆเลยนะถ้าเราซ่อมหน้ากากคืนเขาได้อะ โอเคเห็นด้วยไป โดยเฉพาะตอนที่ฉันได้รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดนั่นนะ ฉันแค่อยากจะให้เจ้ายักษ์มีความสุขมากขึ้นเท่านั้นเองอ่ะ อยากให้เขามีความสุขบ้าง ฉันมั่นใจเลยว่าเขาต้องมีความสุขแน่ๆนะ แต่รู้ว่าพวกเธอแคร์เขาขนาดนี้อ่ะ ใช่ไหมปู่ใช่ไหม เฮ้ย น้องตื่นแล้ว สวัสดีครับปู่ morning หลานรัก ไอ้น้อง จะไปทำอะไรไปฆ่าเวลาที่ไหนก็ไปดิ ครับครับตามบัญชาเลยครับท่าน <laughs> มันประชดประชันแล้ววะ ทุกทีมันไม่ประชดนะ ไอ้หมาเชี่ยนี่ เห่าหาพวง โทษนะ จะไม่ได้ต้องการท่าทีประชดประชันแบบนั้นเลยนะไอ้น้องฮะ ผมมีสิ่งที่ต้องทำอ่ะโอเคนะ นั่น มันเริ่มก้าวร้าวว่ะ เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เป็นอะไรของมึงเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้หมาเนี่ยเห่าแม่งอยู่เนี่ย ไม่รู้เสียงเข้าไมค์เนี่ยผมกลัวจังเลยกลัวเสียงหมาเห่าเข้าไมค์จัง โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนเย็นวานก็อยู่แต่ในห้องข่าวปลาก็ไม่ยอมกิน ชิบหายแล้ว น่าจะช่วงวัยรุ่นหรืออะไรสักอย่างละมั้งนะปู่นะต้องกังวลไป น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะทำอะไรต่างๆต่อจากนี้อ่ะถ้าหากว่าน้องฉันยังตามติดเธอตลอดนะมิมิกมันจะเป็นเรื่องยากเอา คิดว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้อ่ะเข้าข้างเหมือนเราบ้างนะ แบบขอให้โชคเข้าข้างเราบ้างเนาะอะไรให้มันง่ายราบรื่นอะไรประมาณเนี้ย คริสตัลพูลอยู่บนยอดเขาโอนี่นะ ปกติแล้ว จะไม่ค่อยให้ใครขึ้นไปบนเขานั่นหรอกนะ อ้าว นี่เรากรณีพิเศษใช่ไหมแต่สำหรับเธอฉันอาจจะยกเว้นให้ก็ได้นะเฮ้ยเอาว่า เราคุยกัน ว่าจะไปเอาคริสตัลคัตเตอร์ใช่ไหมไปกันเถอะ ไปบ่อน้ำ บ่อน้ำไหนวะ <laughs> คริสตัลคัตเตอร์เอาตรงนี้เหรอเอาใกล้ๆเนี่ย จะลัดตรงไปเลยหรือว่าไปตามทางผมขอไปตามทางแล้วกันนะ ออกซ้ายใช่ไหม จากทางนี้ออกซ้ายอ๋อติด ออกซ้ายแล้วกันเผื่อเจอของเลยแวะฟาร์มด้วย ขอไปตามทางสักหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นเขา หรือมันต้องไปขวาวะ ถ้าไปขวา เฮ้ยผมว่าไปขวาดีกว่าวะ ไปซ้ายมันดูแบบโอ้โหเนี่ยตรงนี้มันน่าจะเป็นทางภูเขาอะ ไปซ้ายแล้วกันไม่วาร์ปอะขอปั่นจักรยานไป ชมบ้านเมืองนะคลิปมันจะได้ยาวๆหน่อยนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นได้หน่อยนึงอะเอาเท่าที่ไหวพอ พูดมากอะไรก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้ไม่ไหวเลยโควิด เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่แต่ว่าหายหมดเลยนะเชื้อโควิด แต่ติดกันทั้งบ้านเลยอะ ตอนแรกอากงต้องนอนโรงพยาบาลสัก 2-3 วันนะกลายเป็นว่าต้องนอนเป็นอาทิตย์เลย รู้สึกบาปกรรม <laughs> ตายห่า เรื่องใหญ่เลย ค้างเลยเกมคุณภาพ เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ผมน่า จะคิดถูกนะเอ้ยมีไอเทมนะ เก็บแวะโฉบหน่อย บิน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตรงนี้งานเทศกาลมันก็ยังจัดโอ้ข้ามวันข้ามคืน ตรงนี้ที่เราเจอไอ้เจ้ายักษ์นะ ไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้ผมเรียกว่าเจ้ายักษ์แล้วกันนะ ไปทางนี้แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังใช่ไหม ข้างหลังถ้าตามทางโอเคน่าจะมาตรงนี้ ตามทางน่าจะได้สำรวจทางสำรวจแมปไปด้วย ถือ ออกซ้ายออกซ้าย หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ เดาเอ้ยตัวอะไรวะเกือบเหยียบไอ้น้อง เดานะเฮ้ยปกติผมต้องตีเทรนเนอร์ข้างทางนี่นะว่าไม่ได้ตีเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอะ เดดมังกร ไม่เอา แรเบิร์น ตรงนี้ไปไหนวะ ไปบ่อน้ำมาเราต้องไปทางนี้ มีเทรนเนอร์ไหมอะ อยากหวดกับเทรนเนอร์แล้ว เมื่อกี้ผ่านมาไม่รู้มีกี่ตัวลืม เก็บชึบ full heal ชึบซิกแซกซิกแซก อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะโอ้ปิ๊ปปี้ เฮ้ยแถวนี้ไม่มีเทรนเนอร์เลยเหรอ เฮ้ยเอาฝูงหมาไม่เห็น กระโดดมาเหยียบเฉยเลย มัวแต่ดูไอ้หอยทากตัวนู่นอ่ะ กลับ หมาเป็นฝูงเลยเนี่ยมัวแต่ดูไอ้ทากตัวเนี้ย เออไม่มีเทรนเนอร์จริงไว้นะแถวนี้ อ๋อเขาบอกว่ามันบอกว่ามันเป็นเขาที่ไม่ให้ใครขึ้นเลย เออแล้วทำไมมันไม่ให้ใครขึ้นวะมันเป็นเจ้าของเหรอ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอเคตรงไปทางนี้แล้วก็ทางขึ้น แมปมันใหญ่มากเลยนะ นี่เห็นข้างล่างอย่างนี้นี่ไปได้หมดเลยนะผมบอกให้ เนี่ยเกม Open World เลยนะ เปิดโลกกันนะเห็นนั่นนะไปได้หมดเลยนะ สุดลูกหูลูกตาไปได้หมดเลย แต่ว่าเราไม่ไปให้ดูหรอก เราไปดำเนินเรื่องต่อดีกว่า <coughs> ขออภัย หึมหึมแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อคริสตัล ตัวอะไรวะกี่ดาว เฮ้ย5 ดาวลุยเลยปะนะ ขอลงหน่อยนะ <laughs> อยากลงอยากลง อยากลงอยากลงอยู่ๆก็อยากลงว่ะ ธาตุน้ำอ่ะมันแพ้พืช เฮ้ยหรือเอา ไฟฟ้าไปดีกว่า ไปเมเลดอนจะเลือกนายน้องอโลนเลยขี้เกียจเปิดกรุ๊ปเปิดเน็ต ขอแวะหน่อยขอแวะหน่อย ไม่ได้ลง raid ตี raid นานแล้ว ปกติผมก็ไม่ได้เล่นนะ เล่นแต่ PUBG อะไรเงี้ยเล่นกับเพื่อน พูดถึง PUBG เว้ย <laughs> ถ้าใครดูผม stream อ่ะผมจะมีเพื่อนผมตั้งแต่เด็กๆกันเนาะเล่นด้วยกันเนาะ เล่น PUBG กันแล้วคราวนี้ ผม โดนเพื่อนยิงตาย มันไม่ได้ตั้งใจหรอกผมก็ report เล่นๆเนาะreport แม่งเลยฆ่ากูอย่างเงี้ยแม่งโดนแบน7 วันเลย <laughs> เพื่อนงอนเลยเพื่อนโกรธเลย ไม่รู้จะง้อมันยังไงดีเนี่ย ไม่แน่ โอ้แรงจัด นั่นน่ะวันที่19อ่ะเพื่อนหนึ่งโดนปลดแบน พี่อ่ะ แล้วแบบพวกโปรอะผมแจ้งรายงาน report พวกโปรไปพวกโปรแม่งโดน แบน3 วันเงี้ย มันงอนผมเลยเพื่อนอ่ะทำไงดีวะเนี่ย เอ้ย ท่าอะไรวะเมื่อกี้ ไปยัง เหลืออีกทีนึง ไปกลางโลกอ่ะ เชดเดอร์บอล เฮ้ยเปิดแดดด้วยเอาว่า มันเปิดแดดทำไมวะ ถ้าน้ำมันก็เบาลงเลย งงสลัดบอมเอ้ย อย่าติดพิษนะ สวย ตายซะเถอะแก อู้ยังถึกเลยวะ เอ้ยแปลงเทล่าแล้วก็ใช้ท่าเลย อยากแปลงไม่ได้แปลงนาน ปกติผมไม่แปลงเทล่าไทป์นะเพราะว่า ส่วนตัวเลยไม่ชอบ มันมีอะไรไม่รู้เหมือนแบบเนี้ยมันดูหนักๆหัวยังไงก็ไม่รู้อะ เลยไม่ชอบ โอ้ย ดูดเลือดดูดเลือด ไม่เนี่ยเอาเลือดมา easy จับหน่อยแล้วกันนะ ค่อยเอาไป บีทเล่น ถ้ามีเวลา <laughs> มา จับเลย นี่แล้วกัน เนสบอล สีมันเข้ากับโปเกมอนเลย ตัวมันเป็นเขียวเขียวเหลืองอ่ะไอบอลเนี่ยเข้าสุดแล้วเขียวเหลือง จับ เรียบร้อย ตุ๊ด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  โอ้ Rare Candy เอ็มไม่ได้ Rare Candy EP ธาตุน้ำก็ได้อยู่นะ เทล่าธาตุน้ำ เจ๋งเจ๋ง ไปเราไปเรื่องเราต่อเอ้ยมี HM TM ตรงนู้น ไม่อยู่ในกล่องไป เก็บ ชึบท่าอะไรเอ่ย มันก็ ขึ้นสันจ้ะเอ้ยเหี้ยเกือบเหยียบโปเกมอนขึ้นตรงนี้ ไปลุย Let's go คริสตัลพูอ้าวเหยียบเลยเหรอเนี่ย ไอ้กระดิ่ง ใจเย็นมิวทูปล่อยน้องไปเถอะ ผมเจ็บคอทำไมผมไม่รีบดำเนินเนื้อเรื่องวะ <laughs> ไปแวะตีตรงเมื่อกี้ทำไมวะช่างมันแล้วกันมาแล้ว คุยเลยเจ๊ ในที่สุดเธอก็มาถึงจนได้นะลองดูวิวนี่สิสวยสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ อ่ะสวยมาก เอาวะยังแหลกเลย <laughs> เป็นที่เกมนะไม่ได้เป็นที่เครื่องไม่ได้เป็นที่อะไรนะเกมมันกากเองนะ มันแหลกไปหมดเลย ตอนเกมเปิดก็บั๊กสารพัดบั๊ก ที่นี่คือคริสตัลพลูไงล่ะ เธอคงคิดไม่ถึงสินะว่ามันจะสวยขนาดเนี้ยใช่ไหม แหลกมากด้วย คริสตัลที่นี่มันจะเปล่งประกายระยิบระยับตลอดเวลาเลยนะ เธอไม่คิดว่ามันแปลกหน่อยเหรอ แล้วก็ มีแม้กระทั่งข่าวลือแปลกๆแล้วนะ ว่ากันว่า เราจะพบกับคนที่ตายไปแล้ววัด คนที่ตายไปแล้วจากที่นี่ด้วยวิญญาณเร่ร่อนอะไรเงี้ยเหรอ ผีเหรอ มีผีด้วยเหรอ กลางคืนต้องลองมาดูแล้ว ตอนนี้เราแค่ต้องรอ เราแค่ต้องเอาคริสตัลจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมานะ เอามานิดๆหน่อยๆเนาะ โอเค เท่านี้เราก็ซ่อมหน้ากากได้แล้ว โอเค และที่เธอมาถึงที่นี่ก็เพื่อการนี้เลย อะไรอ่ะ เอาเลยโดด <laughs> โดดลงไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยว มึงโดดไปดีเจ โดดลงไปในบ่อเนี่ยนะ ใช่แล้ว ก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่นะ เลขอย่างนะเสื้อผ้าฉันก็เปียกด้วยถ้าฉันโดดลงไปอะนะเอาแล้วกูไม่เปียกเหรอเจ๊ฮะ ถามจริง ก็เธอมีโปเกมอนขี่ได้นี่นะไม่เป็นไรหรอกนะ ให้เราขี่ไม่เลยดอนลงไปดำน้ำลงไปมันดำน้ำไม่ได้ เอา what เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยแผ่นดินไหวงั้นเหรอ ชิบหายแล้ว อะไรอีกอะ เอ้ยน้ำพุอ๋อไม่ใช่ มิโลคาร์ลอสเหรอ เอาสู้เฉยเลยเอา มันดูแก่งสุดๆเลยนะ เธอโชคดีนะเนี่ยได้ฉันอยู่ด้วยอ่ะ ไอซ์บีมใส่แม่งเลย รู้ว่าธาตุน้ำอ่ะแต่เกียจเปลี่ยนตัว เผื่อมันติดแข็งไง สวยธาตุไฟฟ้าเจ๋งเลยมีประโยชน์นะเนี่ย ออโรราเวลสวยมากเพื่อน โหมาซะตกอกตกใจหมดเลย พอคิดดูแล้วนะโปเกมอนก็โผล่มาแบบนี้บ้างแล้วนะ เธอรู้ไหมอ่ะ เธอพึ่งพาได้มากเลยนะเนี่ยในตอนต่อสู้น่ะ เอาวะใช่ เราเนี่ยมีประโยชน์มาก ไอซ์บีมแบบ <laughs> แบบไม่ติดแข็ง เอ้ย เอาไม่ต้องลงไปงมเลยนี่ทั้งนั้นอะ ใช่ไหม ใช่ปะ เรามาหาไอ้คิตตันนี่ปะ อ๋อน่าจะใช่นะ key item โอเค บางทีมันอาจจะติดมากับเจ้าโปเกมอนที่สู้เมื่อกี้นี้นะ เอา จานมา พลังงานที่ได้จากคริสตัล มันมาจากบ่อน้ำนี่เองสินะเนี่ย คุณไบอา สวัสดีค่ะไมมิมิกด้วยนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ฉันนึกว่าเธอจะคู่กับนักเรียนคนอื่นซะอีกนะคะเนี่ย เปลี่ยนใจที่หลังเหรอคะ ขอโทษด้วยค่ะคุณไบอา แต่ก็เป็นเพราะที่นี่มันเป็นที่ที่พิเศษหน่อยนะคะ จะไม่ใช่แบบบิ๊กแฟนของคนนอกนะคะ อีกอย่างก็ไม่อยากให้คนนอกเข้ามาเดินในที่แบบนี้เองด้วยอ่ะ ก็เลยมาด้วยกับเรา ค่ะ จะทราบดีค่ะว่าที่นี่มัน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเค ฉันได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลแล้วค่ะ เหตุผลแค่นี้น่าจะพอแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือเหมือนอีเจนี่มันไม่อยากให้คนนอกเข้าเนาะ แล้วแบบเหมือนอาจารย์เบอาเขาถือวิสาสะเดินเข้ามาเองเลยที่แห่งนี้ เขาก็เลยบอกว่าเขาได้รับการอนุญาตมาแล้ว ค่ะ งั้นแล้วมาที่นี่ทำไมคะเนี่ย อ๋อ แค่มาหาข้อมูลนิดหน่อยค่ะ พอดีว่าสนใจคุณสมบัติของน้ำที่นี่นิดนึง นะคะ นะ และแน่นอนค่ะ ลางสังหรณ์ของฉัน ทุย ลางสังหรณ์ไม่ใช่ลางสันสอน ลางสังหรณ์ของฉันถูกต้อง เห็นว่าน้ำของคริสตัลพลูเนี่ยจะปล่อยพลังงานแบบเดียวกันกับของพลังงาน เทเลเทิล เทลัสเทิล <laughs> พูดเลยกูนะเมื่อกี้เนี่ย โอเค แต่ฉันก็ยังไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นค่ะ มันก็เหมือนกันแหละแค่มีน้ำบอกวะ เออ หากฉันคิดออกแล้วฉันก็อาจจะสามารถทำให้ปรากฏการณ์ เทลัสเทิลสมดุลขึ้น อ๋อ โอเค ขอให้ทำได้นะอาจารย์ ในภูมิภาคอื่นๆนอกจากที่นี่ด้วยอะค่ะ อ๋อ นอกจากที่พาวเดียก็คือ ถ้าเขาสำรวจ เก็บข้อมูลอะไรเสร็จอะ ไอ เทลัสเทิล อาจจะแบบไปทำที่ภูมิภาคอื่นได้ พวกคันโต โจโต ชินโอ อะไรพวกเนี้ย น่าจะใช่นะ น่าจะประมาณนี้ เกินเหมือนจะรวมภาคในอนาคตเปล่าวะ ไม่รู้ มั่ว อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พวกเรามีที่ที่ต้องไปต่อค่ะ ถ้างั้นก็ ไปกันเถอะมิมิก เอ้า ไม่ลาเลยเหรอ เฮ้ย คุยกับผู้ใหญ่เนี่ยไปลามาไหว้ดิวะ เหมือนเขาไม่ชอบหน้าอาจารย์ <laughs> พยาไงก็ไม่รู้ ไป เราต้องกลับไปที่ไหนวะ เอากลับมาที่นี่ โอ้ยแหลกมากเลย เพราะอยู่ตรงนี้ ดูเลื่อนดิแหลกจัด ไม่ไหว ไอ้บ่อน้ำคริสตัลนี่แม่ง แหลกจัดเลย เจ็บคอหมดแล้ว นี่ดูนะ เขาอยู่ในเมืองนี่เลื่อนสบายเลยดู ปื๊ดดูนี่ พอไปเลื่อนจากตรงนี้นะ โอ้โห ยังแหลกเลย เป็นที่เกมนะ ไม่ได้เป็นที่เครื่อง ตัวเกมมันกาก แต่ต้องมาที่นี่โอเค กระโดดใส่บ้านเลย สวัสดีปู่ <coughs> ปู่พวกเราได้คริสตัลมาแล้วนะ เฮ้ยทั้งสองคนปู่ขอโทษนะ เอา ขอโทษทำไมอ่ะมีอะไรแล้วปู่ เป็นหลานชายเขา ตายเหรอ เขาหนีไปพร้อมกับหน้ากากแล้วล่ะเอา เชี่ยนี่ เด็กเชี่ยนี่ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นน่ะ มึงทำทำไมเนี่ย เธอได้บอกเรื่องยักษ์หรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเขาหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะเอาใหม่เธอได้บอกเรื่องยักษ์หรืออะไรสักอย่างกับเขาหรือเปล่าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเรื่องยักษ์เนี่ย ไม่ได้พูดกูจะพูดได้ไงเนี่ยกูอยู่กับมึงเนี่ย เจ๊ โทษทีนะ ฉันรู้ว่าเธอไม่บอกเขาแน่ๆแต่ว่าแบบถามไว้ก่อนถามไว้ ดูเหมือนเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ โรยตี้พาซ่านะไปพร้อมกับหน้ากากกันนะ เขาขโมยแล้วก็เอาไปเลยเหรอ แย่ละ กูคิดว่าคงจะดีนะถ้าพวกเธอรีบตามเข้าไปอ่ะ ได้เลย ตามแน่โอเค แต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ อยู่ใกล้แค่นี้เองแต่ว่าขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ผมเริ่มแสบคอแล้วตอนนี้มันใช้เสียงเยอะเกินไปแล้ว สำหรับวันนี้นะ โอเคครับสำหรับเกม Pokemon Violet Part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขออภัยนะคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ก็เวลาประมาณนี้น่าจะพอดีนะกี่นาทีก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมดูแป๊บกี่นาทีแล้ว20 นาทีเหรอได้อยู่นะ27 นาที28 นาทีโอเค อ่ะสำหรับเกม Pokemon Violet Part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย มาในณที่นี้ด้วยนะครับไม่ไหวแล้วเจ็บคอ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าให้ติดโควิดล่ะ บ๊ายบายครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไปจ้า